สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายสรุปชวนคุยของการ์ตูนเรื่อง บลูล็อค ในตอนที่ 248 ชื่อตอนว่าศึกสุดท้าย เนื้อหาในตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นอีกแล้วครับและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดก็อยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ณปัจจุบันช่องการ์ตูนเรื่อยๆเปื่อยๆช่องนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับคอนเซปต์ของช่องจะเน้นการพูดคุยวิเคราะห์ในส่วนเนื้อหาของการ์ตูนนั้นๆและเพื่ออรรถรสความสนุกในการอ่านของเพื่อนๆผมจะไม่พยายามใส่รสนิยมอคติความพอใจไม่พอใจลงไปในเนื้อหาแต่ถ้าจะมีก็มีเพียงแค่ความสนุกเท่านั้นเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากสนับสนุนช่องก็สมัครกันเข้ามาได้หรือท่านไหนไม่สะดวกแค่เข้ามากดรับชมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนแล้วครับสำหรับฉบับลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่องบลูล็อคณตอนนี้ก็ออกมา 24 เล่มแล้วเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ไปหาซื้อมาอ่านได้ฉบับลิขสิทธิ์เป็นของสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจมีทั้งแบบฉบับหนังสือการ์ตูนและอีบุ๊กในแอปของวิบูลย์กิจครับเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าความเดิมในตอนที่แล้วนางิกับเลโอตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป้าหมายเพื่อให้อันดับของตัวเองยังคงติดอยู่ในท็อป 23 ของโปรเจกต์บลูล็อคอีกด้านหนึ่งเอโกะเข้ามาพูดคุยกับผู้เล่นบาสตาร์ดเหมือนเช่นเพื่อบอกถึงกุญแจสำคัญที่เขาเคยให้กับทุกคนไปแล้วกุญแจนั้นก็คือสิ่งที่เรียกว่าเอกลักษณ์ตัวตนของแต่ละคนหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือความกระหายส่วนบุคคลซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถสอนกันได้เพราะแต่ละคนจะต้องเรียนรู้และเข้าใจความกระหายของตัวเองด้วยตัวเองเท่านั้นและเรื่องราวของตอนที่ 248 ก็เปิดฉากขึ้นการแข่งขัน Neo Egoist League นัดสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้นแฟนๆจากทั่วโลกต่างก็เฝ้ารอรับชมกันอย่างใจจดใจจ่อพ่อแม่ของอิซางิก็นั่งหน้าทีวีเพื่อเชียร์ลูกชายของตนเองพี่สาวของจิงอิริก็เดินไปดูผ่านมือถือไปเด็กน้อยที่เป็นแฟนคลับของอิซางิก็เฝ้ารอดูนักบอลคนโปรดแสดงฝีเท้าผู้ชมบางส่วนก็ดูกับเพื่อนๆบางส่วนก็ดูกับครอบครัวแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปตามแต่ความสะดวก Blue Lock TV ได้รับความนิยมเป็นวงกว้างถึงขนาดที่ว่าผู้คนจากต่างภาษาต่างวัฒนธรรมต่างก็พร้อมใจเฝ้ารอดูเป็นตาเดียวราวกับว่านี่คือมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่รายการหนึ่งของโลกเลยภาพของ Blue Lock Stadium ปรากฏขึ้นบนหน้าจอพร้อมกับเสียงผู้บรรยายดังขึ้นกราบสวัสดีแฟนๆของ Blue Lock TV จากทั่วทุกมุมโลกทุกท่านขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามาชมไลฟ์สดการแข่งขันกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาจากนี้ต่อไปเตรียมพบกับช่วงเวลาที่ทุกคนต่างก็เฝ้ารอคอยกันมาอย่างยาวนานไคลแม็กซ์สุดท้ายของการแข่งขัน Neo Egoist League ค่ำคืนนี้เป็นการพบกันระหว่างบาชาปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นการแข่งขันนัดที่ 9 ของ Neo Egoist League และอีกคู่หนึ่งเป็นการพบกันของ 2 ทีมไร้พ่ายโคจรมาพบกันบาสตาร์ดมุนเช่นปะทะ PSG ใครกันนะจะได้เป็นแชมเปี้ยนไร้พ่ายที่แท้จริงของรายการนี้ อีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้ไปการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมยาดมกันให้พร้อม อย่าได้กระพริบตาเชียวครับ ผู้บรรยายเกมพูดโหมโรงก่อนที่จะเริ่มทำการแข่งขัน แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ห้องประชุมใหญ่ห้องหนึ่ง บูราสึตะประธานสมาพันธ์ฟุตบอลญี่ปุ่นกำลังนำเสนอผลการประสบความสำเร็จของโปรเจกต์บลูล็อคต่อกลุ่มผู้มีอำนาจในโลกฟุตบอล The World Football Association หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ FIFA นี่คิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับทุกท่าน ลองดูเรตติ้งที่ปรากฏขึ้นมาบนจอสิครับ เรตติ้งดีจนพุ่งทะลุเพดานไปเลย เรตติ้งขนาดนี้ยังกับการแข่งขันฟุตบอลโลกไปเลยนะครับ บูราสึตะกระหยิ่มยิ้มย่อง แต่ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ พวกท่านรู้ไหมครับว่าบลูล็อคทีวีณตอนนี้มีผู้กดติดตามช่องจากทั่วทุกมุมโลกมากกว่า 100 ล้านคนแล้วนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้บลูล็อคทีวีถือเป็นแพลตฟอร์มศูนย์รวมความบันเทิงทางด้านกีฬาที่ใหญ่และก็ร้อนแรงที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาแล้ว แถมการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ จะทำให้โลกฟุตบอลต้องสั่นสะเทือน คนดูต่างก็เฝ้ารอที่จะได้เป็นประจักษ์พยานในเหตุการณ์สำคัญ การกำเนิดเกิดขึ้นของซูเปอร์สตาร์คนใหม่ในโลกฟุตบอล บูราสึตะ present ออกมาด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจในความสำเร็จอย่างที่สุด กลุ่มผู้มีอำนาจของฟีฟ่าที่นั่งฟังอยู่ต่างก็ทำท่าครุ่นคิด บางคนก็ยกมือขึ้นมากอดอก บางคนก็เอามือขึ้นมาเท้าคาง ฟัง present อย่างตั้งใจ บูราสึตะยังคงพูดต่อไปไม่หยุด นี่เป็นโอกาสอันดีมากๆเลยนะครับ ที่เราจะใช้กระแสความนิยมที่บลูล็อคสร้างขึ้นมาให้เป็นประโยชน์ เพราะแบบนั้นในการแข่งขันฟุตบอลโลกชิงแชมป์โลกรุ่น U20 ที่กำลังจะจัดขึ้น ผมฮิโรโทชิบูราสึตะ อยากจะขอให้พวกคุณช่วยพิจารณาไอเดียของผมเถอะครับ ได้โปรดเถอะครับท่านประธานของฟีฟ่าบูราสึตะพูดขอร้องพร้อมกับที่ชำเลืองตามองไปยังที่นั่ง ตรงหัวโต๊ะของที่ประชุม ณที่ตรงนั้นมีชายชราร่างใหญ่ที่ดูแล้วเหมือนกับเป็นผู้มีบารมีมากที่สุดในห้องนั่งอยู่ ชายชราไม่ได้มีท่าทีสนใจในข้อเสนอเลยสักนิด มือข้างหนึ่งก็เท้าคางเอียงคอฟังอย่างขอไปที ส่วนอีกข้างก็ถือไม้เท้าลูบลูกฟุตบอล ชายชราคนนี้ก็คือประธานของสมาพันธ์ฟีฟ่านี่เอง ถ้าสิ่งที่นายพูดมันทำให้ผลกำไรของพวกเราเพิ่มขึ้น เราถึงจะค่อยพิจารณามันนะ ชายชราประธานฟีฟ่าตอบกลับบูราสึตะไป ด้วยน้ำเสียงราบเรียบปนเซ็งๆ แล้วฉากก็ตัดกลับมาที่ห้องตรวจสภาพร่างกาย ที่กลางห้องมีตู้แคปซูลขนาดใหญ่ ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอด้านข้างตู้แคปซูล เป็นข้อมูลผลการตรวจสภาพร่างกายของชายคนหนึ่ง ข้างๆนั้นก็มีอันลีคุงกำลังยืนดูรายงานผลการวิเคราะห์อยู่ ระบบหายใจ มวลกล้ามเนื้อ สมรรถนะร่างกายโดยรวม ค่าตัวเลขทั้งหมดอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงเลยค่ะ ถึงแม้ว่าพัฒนาการตัวเลขของเขาจะดูช้าถ้าเปรียบเทียบจากครั้งก่อน แต่ถ้าไปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เป็นไปได้ว่าจะได้ค่าตัวเลขเดียวกันกับโนอาแน่ๆค่ะ ที่จริงแล้วจะว่าไปถ้าเทียบกับอายุของเขา ได้ค่าตัวเลขมาขนาดนี้ก็ถือว่าน่าตกใจมากๆเลยค่ะ อันลีคุงทำการรายงานผลการวิเคราะห์ให้กับเจ้าของโปรเจกต์ฟัง เอโกะนั่งฟังรายงานไป ปากก็ซดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของโปรดไปด้วยอย่างอร่อยอร่อย จากนั้นก็พูดขึ้นมาว่า โอเค อย่าลืมหัวข้อการทดลองของเราซะละนายถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับเหล่าแร่ดิบที่ยังไม่ได้ขัดเกลาให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ตามภารกิจการสร้างผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกของฉัน ดังนั้นจงปล่อยวางอีโก้ที่นายมีซะคุนิงามิเรนสุเกะแล้วก็เข้าสู่สภาวะจิตใจที่ว่างเปล่า เอโกะพูดกับชายที่หลับอยู่ในแคปซูล ตอนนี้ร่างกายของคุนิงามิเต็มไปด้วยสายตรวจเช็คร่างกายและยงระยางเต็มไปหมดราวกับพวกมนุษย์ทดลองในหนังวิทยาศาสตร์ ทันทีที่สิ้นเสียงของเอโกะคุนิงามิก็ลืมตาขึ้นตอบรับคำกลับไป ครับรับทราบครับ แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ห้องแต่งตัวของทีมบัสตาร์ดมึนเช่น โนอากำลังประชุมทีม เกมนี้เราจะเริ่มต้นเกมด้วย formation 4-4-2 กองหลัง 4 กองกลาง 4 กองหน้า 2 ซึ่งนี่ก็คือ formation ปกติของทีมเรา โดยผู้เล่นสตาร์ท 11 คนแรกจะได้แก่ผู้รักษาประตูกากามารุ กองหลัง 2 คน เบนเชอร์และเบเคนสต็อก แบ็กซ้ายคิโยระ แบ็กขวาฮิโอริ กองกลางตัวรับไดจิ กองกลางตัวรุก 3 คน เนสจะเล่นตรงกลาง อิซางิเล่นทางด้านขวา กริมเล่นด้านซ้าย กองหน้า 2 คน คือคุนิงามิและไกเซอร์ พอประกาศรายชื่อเสร็จ โนอาก็ทำการย้ำเตือนถึงกลยุทธ์อีกครั้งหนึ่ง และถึงแม้ว่านี่จะเป็น 11 ตัวจริงของทีมเรา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะใช้อย่างนี้ไปตลอดจนจบการแข่งขัน ครั้งนี้ฉันได้วางแผนที่จะมีการเปลี่ยนตัวตามสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างยิ่งยวด ฉันอยากที่จะเห็นขอบเขตศักยภาพ แบบเต็มพิกัดของทีมเราทั้งหมดว่าจะไปได้ถึงขั้นไหน ดังนั้นขอให้ผู้เล่นตัวสำรองที่ไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง เตรียมตัวไว้ให้พร้อมทุกเวลา และโปรดจงจำเอาไว้ว่าถ้าโอกาสมาถึงแล้ว จงคว้ามันให้ได้ เอาล่ะไปกันได้แล้ว ออกไปไปเอาชัยชนะกลับมาให้ได้ เพราะพวกเราบัสตาร์ดเหมือนเช่น มีเพียงแค่ชัยชนะเท่านั้นที่ยอมรับได้ โนอาทำการพูดปิดท้าย พูดจบผู้เล่นทั้งหมดก็เดินออกจากห้องไป คนที่เดินนำหน้าไปก็คือไลจิ ตามมาก็คือกากามารุ อิซางิ แล้วก็ฮิโอริตามลำดับ ส่วนผู้เล่นที่ออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองในนัดนี้ อย่างยูกิมิยะแล้วก็คุโรนะ ก็เดินตามมาห่างๆ มีเพียงอิงาราชิที่เดินลุยออกไปอย่างฮึกเหิม ครับ master อิงาราชิตะโกนตอบกลับไป โอ้ย่าไลจิ เปล่งเสียงปลุกใจตัวเองพร้อมกับทำกำปั้นทุบไปที่มืออีกข้าง เป็นสัญญาณว่าพร้อมลุยเต็มที่แล้ว ส่วนกากามารุก็ขยับถุงมือให้แน่นขึ้น พูดออกมาหน้านิ่งๆตามสไตล์ รับทราบครับ ระหว่างที่กำลังเดินไปสนาม อิซางิพยายามที่จะสงบจิตใจ ตั้งสมาธิคิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นก็เป่าออกทางปากเพื่อให้ใจเย็นลง มีเพียงแค่ชัยชนะเท่านั้นที่ฉันต้องการ อิซางิคิดในใจ ตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันได้พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะมายืนอยู่ตรงจุดนี้ ทั้งการต้องยินยอมส่งบอลให้กับกองหน้าคนอื่นทำประตู การใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อ ทีละนิดทีละนิด ฉันเอาชนะทุกอุปสรรคที่เข้ามาขวางทางฉัน ไม่ว่าจะมีอุปสรรคขวากหนาม ขวางหน้าฉันเท่าไหร่ฉันก็ผ่านมาได้ ทุกครั้งที่ฉันต่อสู้ดิ้นรน ฉันพัฒนาขึ้น ฉันได้อาวุธใหม่ ระหว่างที่คิดอยู่นั้น ภาพการต่อสู้ที่ผ่านมาก็ผุดขึ้นมาในหัวของอิซางิเป็นฉากๆ ถึงแม้ว่าระยะเวลาจะไม่นาน แต่ความกดดันที่ต้องเผชิญ และความพยายามในการเอาตัวรอดที่ผ่านมา ยิ่งพอผ่านเหตุการณ์ทั้งหมดมาได้ ในฐานะผู้ชนะ ก็ยิ่งทำให้อิซางิรู้สึกเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดเป็นอย่างมาก จนกลายมาเป็นความมั่นใจที่บอกไม่ถูก เพราะแบบนั้นทำให้ตอนนี้ฉันเริ่มคิดแล้วว่าฉันสามารถคิดถึงการเป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งของโลกได้แล้วอย่างจริงๆจังๆ การเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก ถ้าเป็นในสมัยก่อนสำหรับฉัน มันก็คงเป็นเพียงแค่ความฝันลมๆแล้งๆ แค่คิดจินตนาการก็ยังยากเลย แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ฉันสามารถจินตนาการถึงมันได้อย่างชัดเจน ฉันมองเห็นว่ากองหน้าแบบไหนคือกองหน้าแบบที่ฉันอยากจะเป็น ฉันมองเห็นวิธีการที่จะเอาชนะลิน ฉันมองเห็นวิธีการที่จะนำพาบาสตัดเหมือนเช่นไปสู่ชัยชนะ ฉันมองเห็นภาพของตัวฉันเองในตอนที่เป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลก นี่แหละคืออัตลักษณ์ตัวตนของฉัน สิ่งเดียวที่ฉันต้องการและหิวกระหายมากที่สุด สิ่งนั้นก็คือการได้เป็นนักเตะอันดับหนึ่งของโลกยังไงล่ะ อิซางิบอกกับตัวเองในใจ และเมื่อคิดได้ดังนั้นจิตใจของอิซางิก็สงบลง มีสมาธิ แววตาเต็มไปด้วยความเร่าร้อน พร้อมแล้วกับแมตช์การแข่งขันตรงหน้า พอมาถึงสนามแข่งผู้เล่นของ PXG ต่างก็ยืนรอกันอยู่แล้ว formation ของ PXG คือ 3-4-1-2 กองหลัง 3 คน กองกลาง 4 คน กองหน้าตัวต่ำ1คน แล้วก็กองหน้า 2 คน 11 ผู้เล่นดังนี้ ผู้รักษาประตูลีนัว กองหลัง 3 คน ซาบ้า กาบอน มิเชลิน กองกลางตัวรับ 2 ตัว โทคิมิสึและคาราสุ กองกลางตัวรุก 2 คน นานาเสด้านซ้าย เซนเทสึด้านขวา ตรงกลางก็คือชาญ กองหน้า 2 คน ชิโดด้านซ้าย ลินเล่นด้านขวา ชิโดพอเห็นทีมบัสตัดเหมือนเช่นมาถึงสนาม ก็ยิ้มด้วยความยินดี เดินเข้ามาทักทายก่อน เฮ้เฮ้ว่ายังไงเจ้าชายกุหลาบสีน้ำเงินคุง ฉันอยากเจอนายมานานแล้วนะ ถ้าฉันเอาชนะนายได้ โลกก็จะรู้จักชื่อฉันสินะ ใช่ไหมล่ะไอ้หน้าหล่อสะโพกสวย ชิโดทำหน้าตาทะเลนพูดทักทายไกเซอร์ไป ไกเซอร์ก็ทำหน้านิ่ง ไม่แม้แต่จะสบตาชิโด เขาตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไสหัวไปซะ ไอ้คนป่าหัวชมพูจอมไร้มารยาท มิตรภาพก่อนเกมที่ไกเซอร์ตอบกลับมาทำให้ชิโดรู้สึกตื่นเต้นยิ่งขึ้น เขาแลบลิ้นหรี่ตาลงอาฮ่า นี่มันจะต้องสนุกแน่ๆเลยนะ ชักจะรอไม่ไหวซะแล้วสิ คิกคิกคิกชิโดหัวเราะอย่างสนุกสนาน ทางด้านอิซางิก็เดินปรี่เข้าไปหาคู่ปรับอันดับหนึ่งของตัวเองทันที นี่ลินมาตัดสินกันว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่งในครั้งนี้ เราจะได้รู้กันสักทีว่าใครแข็งแกร่งกว่ากัน อิซางิประกาศศึก ส่วนลินก็หันมาชำเลืองตามอง อันดับหนึ่งอย่างนั้นนะหรือ ฉันไม่ได้สนใจเรื่องพนันหรอกนะ เพราะอะไรรู้ไหม ลินพูดพร้อมๆกับที่เดินไปชิดจนหัวแทบจะชนกับหัวของอิซางิ จากนั้นก็ประกาศศึกกลับ เพราะสิ่งที่ฉันต้องการมากที่สุดในตอนนี้ ก็คือช่วงเวลาที่จะได้ทำลายนายยังไงล่ะอิซางิ ทั้งสองคนต่างก็จ้องตากันเขม็งไม่มีใครหลบตาใครเลยแม้แต่น้อย บรรยากาศความตึงเครียดของการประกาศศึกแผ่ขยายออกมาอย่างเห็นได้ชัด ทางด้านผู้เล่นคนอื่นๆ พอเห็นเอสของทีมปะทะเปิดศึกด้วยคำพูดกันก่อน ต่างคนต่างก็พร้อมกันแล้ว คาราสุยิ้มออกมาอย่างตื่นเต้น อย่ามัวแต่ต่อปากต่อคำกันเลยนะไอ้เจ้าพวกบื้อ การแสดงโชว์กำลังจะเริ่มแล้วนะ คาราสุบอก นานาเสะก็พูดกับตัวเอง เอาล่ะ จะได้ทั้งหมดหรือไม่ได้อะไรเลย ฉันพร้อมแล้วที่จะวางชีวิตฉันไว้กับการแข่งขันครั้งนี้ ไลจิก็ตะโกนเปล่งเสียงปลุกใจตัวเอง ชนะ ฉันจะต้องจัดการทุกคนที่ขวางหน้า ฉันจะต้องเป็นผู้รอดให้ได้เฟ้ย โอ้ กากามารุพูดให้กำลังใจเพื่อนๆ มาลุยกันเถอะแชมเปี้ยน คุนิงามิก็หน้านิ่งไม่ได้พูดอะไร ลินก็ดวงตาจ้องมาข้างหน้า แววตาเต็มไปด้วยออร่าความเร่าร้อน และแล้วเสียงนกหวีดการแข่งขันก็เริ่มขึ้น ความท้าทายของฉัน ประตูของฉัน คู่แข่งของฉัน ทั้งหมดนี้ฉันจะต้องก้าวข้ามผ่านนายไปให้ได้ อิซางิคิดปลุกใจตัวเอง และเรื่องราวของตอนที่ 248 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เนื้อหาในตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเดือดแล้วก็ตึงเครียดตั้งแต่ก่อนแข่งไปเลย โดยเฉพาะบรรยากาศการคุยกันก่อนเกม ซึ่งเกมนี้นะครับไม่มีบรรยากาศของความเป็นมิตรเลย มาถึงก็ตึงใส่กันแสดงถึงความเป็นอริกันอย่างชัดแจ้ง แสดงว่าแมตช์นี้ต้องเดือดแน่ๆเลย แค่เปิดเกมก็คอมเมนต์กันซะแล้ว ส่วนประเด็นที่ปุราสึตะคุยกับประธานฟีฟ่าก็น่าสนใจนะครับว่าเขานำเสนอไอเดียอะไรในการแข่งขันฟุตบอลโลกรุ่น U20 การทดลองของเอโกะก็น่าสนใจมากๆเช่นกัน ไม่รู้ว่าเอโกะตั้งใจจะทำอะไร โดยเฉพาะคำพูดที่ว่าให้ทำจิตใจให้ว่างเปล่า ให้โยนอีโก้ตัวเองทิ้งไป คำคำนี้เอโกะหมายความว่าอย่างไร หรือหมายความว่าให้คุนิงามิทำการลืมตัวเองซะ แล้วจงเป็นโนอาให้สมบูรณ์แบบที่สุด ถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าสนใจเลยนะครับ ถ้าการแข่งขันครั้งนี้คุนิงามิสามารถสวมวิญญาณกลายร่างเป็นโนอาเวอร์ชันเยาวชนได้จริงๆ ก็อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญของการแข่งขันก็เป็นได้ แผนการกลยุทธ์ของบัสตาร์ดเหมือนเช่น ก็น่าสนใจ เพราะว่าถ้าดูจากที่โนอาบอก วางแผนที่จะเปลี่ยนตัวไว้ ก็เป็นไปได้ว่าตัวละครหลาย ๆ ตัว ที่ไม่ได้มีบทบาทอาจจะได้มีบทในนัดนี้ คนที่ผมสนใจมากๆก็คือเทปเป ถ้าเราลองสังเกตนะครับ หลาย ๆ ฉากที่เพื่อนๆดีใจเทปเปก็จะวิ่งออกมาพร้อมๆกับอิงาราชิเสมอเลย แล้วสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆ ก็คือการจับคู่อริคู่ใหม่ชิโดและไกเซอร์ ที่จริงนะครับคู่นี้ก็เป็นอะไรที่คาดไม่ถึง เพราะตอนแรกหลายๆ คนก็คงคิดว่าชิโดกับคุนิงามิคงต้องมีการต่อปากต่อคำกันก่อน แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นชิโดและไกเซอร์แทนซะอย่างนั้น เรียกได้ว่าอาจารย์ผู้เขียนน่าจะตั้งใจเปิดคู่ต่อสู้คู่ใหม่ให้กับชิโดก็น่าสนใจว่าจะเป็นยังไงการเจอกันของคู่นี้ ที่จริงจะว่าไปแล้วนะครับชิโดจะสนใจไกเซอร์ก็ไม่น่าแปลก เพราะการเล่นของไกเซอร์มันช่างมีเสน่ห์แล้วก็มี Impact จนน่าจะทำให้เซลล์ในตัวของชิโดเกิดความเร่าร้อนขึ้นมาจริงๆ การแข่งขันแมตช์นี้ต้องเดือดมากแน่ๆ เพราะคงไม่ใช่แค่การตีกันธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการตะลุมบอลชัดๆ สำหรับเรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไง ก็มาให้กำลังใจพวกเขาในคลิปต่อๆไปกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ